เรามาเรียนรู้หัวข้อที่สองกันนะคะ การนิเทศกำกับติดตามแผนงานวัณโรคนะคะ ซึ่งในบทนี้เราได้เรียนรู้ว่าการกำกับติดตามเป็นอย่างไร การนิเทศเป็นอย่างไร และก็เครื่องมือที่ใช้ในการกำกับติดตามนิเทศประกอบด้วยอะไรบ้างค่ะ
สำหรับประเด็นที่สองของเอ่อการนิเทศกำกับติดตามนะแผนงานวัณโรคนะคะก็จะเป็นเรื่องของการนิเทศและการกำกับติดตามแผนงานวัณโรคนะคะ ประเด็นแรกก็เป็นเรื่องของการนิเทศงานวัณโรคนะหลักการนิเทศก็เป็นการให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำนะการปรับปรุงแก้ไขปัญหาการปฏิบัติงาน ที่ไม่ครอบคลุมให้ถูกต้องเนาะให้บรรลุตามวัตถุประสงค์หรือว่า มาตรฐานที่กำหนดไว้เพื่อคุณภาพความน่าเชื่อถือแล้วก็ตรวจสอบได้ของการดำเนินงานนะคะซึ่งสำนักวัณโรคนะคะก็จะนิเทศสครปีละหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็สครก็จะนิเทศสสจหรือว่า โรงพยาบาลหรือสสอเนี่ยทุกไตรมาสนะคะ นะคะแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการ นิเทศนี่ก็จะเป็น แนวปฏิบัติหรือว่าคู่มือหรือมาตรฐานต่างๆนะคะนี่คือเรื่องของการนิเทศงานวัณโรคนะคะเพื่อที่จะ ดูแลแก้ไขปัญหาเรื่องการปฏิบัติงานที่ไม่ถูกต้องนะคะเพื่อคุณภาพความน่าเชื่อถือของ แล้วก็ตรวจสอบได้ของการดำเนินงานนะคะ ประเด็นที่สองของการนิเทศและกำกับติดตามนั่นก็เป็นเรื่องของการกำกับติดตามนะคะซึ่งหลักการกำกับติดตามก็เพื่อประเมินการดำเนินงานตามแผนและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ขณะที่ปฏิบัติตามแผนงานโครงการให้สามารถดำเนินการได้ตามกำหนดนะคะซึ่งเครื่องมือในการกำกับนะคะในการกำกับติดตามก็จะประกอบด้วยโปรแกรม เอ็น ที ไอ พี นะคะก็จะไป กำกับไปดูเรื่องของการบันทึกข้อมูลการใช้ประโยชน์ ของสคร สสจ นะคะของโรงพยาบาลของสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะ เครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งก็คือเรื่องแผนปฏิบัติงานควบคุมวัณโรคนะคะเนื่องจากว่าถ้าถ้าไม่มีแผนเราก็ไม่สามารถที่จะไปกำกับได้ดังนั้นเราต้องมีแผนการควบคุมวัณโรคของหน่วยงานหรือว่าจังหวัดอำเภอนั้นๆนะเราก็ต้องไปกำกับติดตามว่าปฏิบัติไปตามแผนงานควบคุมวัณโรคของจังหวัดของอำเภอหรือไม่นะคะนี่คือบทบาทหน้าที่ในการกำกับติดตามนะคะเป็นการไปประเมินการดำเนินงานตามแผนงานวัณโรคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องมือนะคะในการกำกับติดตามนะคะก็เลยเป็นโปรแกรม เอ็น ที ไอ พี นะคะ เอ็น ที ไอ พี ซึ่ง รายละเอียดของโปรแกรมเนี่ยเดี๋ยว ในต่อจากบทที่สิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวจะมีลงรายละเอียดเรื่องของโปรแกรม เอ็น ที ไอ พี นะอันนี้เป็นหน้าตานี่ก็ถ้า ท่านก็เข้าไปศึกษาได้นะคะใน กองงานวัณโรคในเว็บของกองงานวัณโรคนะคลิกเข้าไปนะที่กองงานวัณโรคก็จะเป็นหน้าตาหน้าตาที่เป็นเว็บแบบนี้นะคะท่านก็ double click ไปที่ตรงตรงโปรแกรม เอ็น ที ไอ พี นะคะแล้วก็จะเข้าสู่ หน้าถัดไปนะคะ เมื่อท่านคลิกเข้าไปที่ หน้าหน้าเว็บของกองวัณโรคแล้วเข้าไปดับเบิลคลิกไปที่ เอ็น ทิป แล้วท่านก็จะ ไปเห็นหน้าตาของหน้าถัดไปก็จะเป็นอันนี้เป็นเครื่องมือใน เอ็น ทิป นะคะซึ่งก็จะมีแผนที่นะคะแล้วก็มีข้อมูลนะคะอันนี้ถ้าเข้าหน้าจอหน้าหน้าจอนี้ไม่ต้องใช้รหัสนะก็สามารถดูข้อมูลได้ซึ่งเป็นข้อมูลภาพประเทศนะคะก็จะมีแยกเป็นรายสครนะคะแล้วก็มีการแยกว่ามือผู้ป่วยแต่ละประเภทเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะซึ่งสามารถเข้าดูได้ไม่จำเป็นต้องใช้รหัสนะคะ ถ้าท่านมีรหัสเนี่ยหรือว่าได้รับรหัสจาก จากหน่วยงานที่เป็นผู้ดูแลระบบแล้วเนี่ยท่านก็สามารถเข้าไปในโปรแกรมนะท่านก็จะเห็นข้อมูลอันนี้ข้อมูลเป็นภาพเขตของของสครสองนะคะอันนี้ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลจำนวนนะคะจำนวนที่คนไข้ที่ขึ้นทะเบียนทั้งหมดอันนี้คือรายละเอียดของ ของ เอ็น ทิป นะคะซึ่งมีรายละเอียดที่เป็นโปรแกรมในการที่จะบันทึกข้อมูลนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ โปรแกรม เอ็น ทิป หน้าหน้าจอที่มันเป็นเรื่องของการคีย์ข้อมูลรายบุคคลนะคะอันนี้ก็แต่ว่าต้องมีรหัสนะคะถึงจะสามารถเข้าไปดูในข้อมูลนี้ได้นะคะ ซึ่งรายละเอียดท่านจะได้เรียนในบทที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะคะ สำหรับประเด็นที่สามของการกำกับตาม กำกับติดตามแผนงานวัณโรคนะคะก็จะ เป็นเรื่องของตัวชี้วัดที่สำคัญในการกำกับติดตามนะคะในการบริหารงานวัณโรคนะก็จะมี สิบหก ตัวชี้วัดด้วยกันนะคะก็จะประกอบด้วยความครอบคลุมของการรักษาความสำเร็จของการรักษานะคะ การขาดยา อัตราการการรักษาล้มเหลวอัตราตายนะคะอัตราการโอนออก ร้อยละของผู้ป่วยวัณโรคที่มีประวัติ รักษาวัณโรคมาก่อนได้รับการส่งทดสอบความไวต่อยาแล้วก็ร้อยละของการค้นพบผู้ป่วยวัณโรคดื้อยานะคะ ร้อยละของความครอบคลุมในการรับยาใหม่ในผู้ป่วยดื้อยานะคะร้อยละของผู้ป่วยวัณโรคที่มีผลการตรวจ เอช ไอ วี นะคะ อัตราของการตรวจพบ เอช ไอ วี ในผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคนะคะแล้วก็อัตราของผู้ป่วยวัณโรคที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่ได้รับยาต้านไวรัสนะคะอัตราของผู้ป่วยวัณโรคที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้รับยา ป้องกันหรือว่าโคไตม็อกซาโซนนะคะแล้วก็ร้อยละของผู้สัมผัสร่วมบ้านได้รับการตรวจคัดกรองด้วยเอ็กซเรย์นะคะร้อยละของเด็กที่อายุต่ำกว่าห้าปีนะคะที่เป็นผู้สัมผัสนะได้รับยาป้องกันนะคะ แล้วก็ร้อยละของครัวเรือนที่ผู้ป่วยวัณโรค ที่ล้มเหลวจากเขาเรียกมีภาวะล้มละลายจากการรักษาวัณโรคซึ่งตัวชี้วัดทั้งทั้งสิบหกตัวนี้ กองวัณโรคจะเป็นผู้รวบรวมนะคะแล้วก็รายงานต่อ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะเพื่อที่จะรายงานการดำเนินงานควบคุมวัณโรคของประเทศนะคะ